คู่คู่จิ้นนะคะต่อขาชานี่ไม่ใช่คู่ผัวเมียนะแต่ว่าเป็นคู่จิ้นค่ะกุมวันเขาเปิดให้ไปเก็บภาพ2องคอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตจะมีวันที่2พฤศจิกายนนะคะก็มีทีมแดนเซอร์เขาบอกเป็นผู้ชายหมดแต่ถ้าเต้นนุณผู้สมลืมนะคะนะคะเต้นท่าโอ้แทบไปดูแบบหน้ามันๆของเต๋าวชานะคอนเสิร์ตจะมี2พฤศจิกานะคะก็ชนกับพี่เสกนะคะแล้วก็ชนกับ แดนบีมด้วยด uh ีด huh. ีด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าไปเชียร์กันเยอะๆเ้าก็บอกว่าเป็นคอนเสิร์ตคอ้งสุดท้ายด้วยจะเป็นไงไปดูภาพกันต่อแล้วสัมภาษณ์เลยค่ะครับผมพชชานะ สวัสดีครับวันนี้มากวนเงี้ยคิวสุดท้ายเลยฮะในล็อกคิวพี่แจ็คเลยครับครบเลยไหมคะทั้งคอนเสิร์ตไม่ครบครับนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะับเป็นพาร์ทพาร์ทนึงในคอนเสิร์ตเท่านั้นในเล็งเยอะช่วงแรกเราซ้อมไปแล้วังมีช่วงของเซอร์ไพรส์คุณดูด้วยเมื่อสักครู่นี้ปกติเพลงวิกกาชาเขจะแบบ ไม่รู้ตองไม่บอกไม่บอกก็ไม่รู้บ่นมองว่าอันนี้มาแซบแซบแซบกันหน่อยนั่นน้องจริงๆก็หมอะนะใครเป็นทางของไทยของปอดีกว่านะเพียงเดี๋ยวพินี่ของไทยไงใช่พินี่ไทยเขาลองไว้ได้แบบว่าโอ้โหหน้าแซบเหลือเกินไทยลองได้ไงเฮ้ยนายสู้ไหวช่วงนี้เราเซฟแบตเตอรี่ไว้ก่อนพอถึงเวลาปั๊บจะบู๊แล้วก็เปิดเลยจริงอ๋อแบตเสื่อมแบตโทอรกันแน่นอนห้ายกแล้วก็มาตัดสินกัน ว่าใครจะชนะได้เยอะที่สุดในแต่ละยกจะมาไฟกันแต่ละยกเราต้องมีพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงของฝั่งกระชาจะเป็นพี่แทนกับพี่ขาโตะวงลิปตานะฮะพี่เลี้ยงผมอยู่วงการมาสิปีแล้วพี่ก็เป็นเจ้าขอเออหรอสู้กันนิดนึงสบายนะเหนที่เราให้สัมภาษณ์กันไปว่ามันจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายแล้วเนาะอธิบายซิทำไมมีเหตุผลหลายๆประการนะครับอย่างเช่นอย่างแรกเลยคือเราคิดว่า มันเริ่มตันมันเริ่มคิดแบบไม่ออกว่า่ทุปีทุปีนะทุปีทุปีเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยปีนี้เราจะเอาอะไรมาโชว์ปีนี้เจะอะไรมาโชว์เราก็อยากจะได้โชว์ที่มีคุณภาพอยากให้แฟนแฟนๆหรือคนดูที่มาดูเนี่ยสนุกมากที่สุดนะฮะแยกกันไปทํางานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบก่อนเพราะอย่างเต่าตอนนี้ก็อย่างที่รู้ทั้งหนัง ละครในเพลงอีกส่วนของผมจ้างคู่ได้นะครับยังรับอยู่นะรับอยู่อันนี้ถ่ายแบบนะคะนี่โชว์ความแก่นะคะขาวฟินกันไปท่านมีลูกทุ่งกันด้วยนะคะก็แขกรับเชิญของพี่ขชาเป็น แทนคัตโตะนะคะแล้วก็ของพี่ก๊อฟของเต๋าเป็นพี่ก๊อฟพิศชียแล้วก็คุณออมซึ่งพรุ่งนี้นะคะแฟนๆคลับพี่เต๋านะคะกับก๊อฟพิศชีจะมาโปรโมตภาพยนตร์เดอะคาโป้กับรายการเราตอน9โมงนะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยกันแต่งหน้ามาแน่นๆนะผูโปรดิวเซอร์นะคะแต่ว่าถ้าแน่นจริงต้องคนนี้ค่ะตั